มาต่อมา อ่ะออกประจำเลยนะเนี่ยเรื่องนี้นะครับออกทุกสนามนะครับ กฎของเฟลมิงนะครับ ก็ถามว่า อ่า อ่านิ้วหัวแม่มือเนี่ยแสดงถึงอะไร กฎมือขวานะครับกฎมือขวา กฎมือขวาของเฟลมิง ถ้าเป็นกฎมือขวาต้อง อ่าเอามาใช้กับอะไรครับ พวก generator ถูกต้องไหม พวก gen เนี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นมือซ้ายจะเป็นของ มอเตอร์นะครับมอเตอร์ ฉะนั้นนะครับ การแทน เหมือนกันแต่จะใช้มือต่างมือคนละข้างนะครับ ถ้านิ้วหัวแม่มือนะครับนิ้วหัวแม่มือเนี่ย นิ้วหัว แม่มือ นะครับ มันจะแทนอะไรครับ การเคลื่อนที่ตัวนำถูกต้องไหม การเคลื่อนที่ตัวนำถ้าเป็นอะไร นิ้วชี้นะครับนิ้วชี้ จะแทนอะไรครับ นิ้วชี้จะแทน สนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นนิ้ว นิ้วกลางนะครับนิ้วกลาง นิ้วกลางจะแทนอะไรครับ อะไรครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ เหนี่ยวนำอ่านออกไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหนี่ยวนำอันเดียว แป๊บหนึ่ง เหนี่ยวนำเนี่ยเนี่ย แรง เคลื่อน ไฟฟ้า เหนี่ยวนำอ่า นะครับ ต่อมาข้อที่สิบเก้าครับ เขาถามว่ามิเตอร์นะครับขนาด ห้า วงเล็บสิบห้านะควรใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาดเท่าใดอันนี้สิบหกแอมป์นะครับ อ่าอันนี้อยู่ในตารางของหนังสือวสทนะ สองห้า หกสี่นะครับล่าสุด เขาถามว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีทั้งหมดกี่ภาค กี่ภาคครับ สี่ภาคถูกต้องไหมครับ ก็จะเป็นไล่มาจากภาคเหนือภาคเหนือเขาเรียกอะไรกฟนนะครับกฟนก็จะมีกี่เขตเขตหนึ่งเขตสองเขตสามแบบเนี้ยนะครับ ต่อมาก็กฟชนะครับกฟชก็ตะวันออกเฉียงเหนือเขตหนึ่ง สอง สาม ต่อมาก็ภาคกลางนะครับ ภาคกลางก็เป็นอะไรครับ ภาคกลางเป็นอะไรกฟก อ่าเขต หนึ่ง สอง สาม แบบเนี้ยนะครับแล้วเราแล้วก็ภาคใต้ กฟต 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 สอง สามนะครับ ต่อมาข้อยี่สิบเอ็ดครับเขาถามว่า capacitor มีชื่อเรียกอย่างหนึ่งว่าอันนี้ตัว ค่า reactance นะครับความจุ คือตัวอะไรครับ เอ็กซ์ ซี นั่นเองนะครับ เอ็กซ์ ซี ถ้าเป็นตัวเหนี่ยวนำก็จะเป็นอะไรครับ เอ็กซ์ แอล การแปลงแรงดันนะครับ เอ ซี to ดี ซี เรียกว่าอะไรครับ วงจรอะไร rectifier นะครับ rectify นะครับถ้า ดี ซี ดี ซี to เอ ซี อันเนี้ยเขาเรียกว่าการ inverter นะครับ โอเคทีนี้นะเดี๋ยวผมจะมาทำสถิติดูว่าที่ผมเอามานะครับเรื่องมันมีเรื่องอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้นะข้อที่หนึ่งนะ ข้อหนึ่งอะไรครับ เดี๋ยวนะผมผมจะจดไว้ข้างนอกนะนะครับ หนึ่งอ่ามอเตอร์ นะครับมอเตอร์ เดี๋ยวผมผมจะสรุปให้นะผมเขียนข้างนอกก่อน มอเตอร์ อันนี้เรื่องอะไรเนี่ย นะครับ การวัด อันนี้การ เครื่องมือวัดนะเครื่องวัดนะครับ เครื่องวัด เครื่องวัดสองข้อ นะครับ ข้อสี่ อันนี้กฎของโอห์มมันเป็นของความรู้พื้นฐานนะ อืมใช่ใช่ความรู้พื้นฐานนะครับ กฎของโอห์ม ไดโอดพวกนี้จะเป็นพวก มันจะเป็นพวกอ่า ผมจะเอาอยู่เรื่องไหนดีมันเป็น มันเป็นอุปกรณ์น่ะนะครับ อ่ะผมเขียนว่าอื่นอื่นๆก่อนแล้วกันนะครับ อุปอายุในส่วนของอุปกรณ์แล้วกันนะ แล้วก็ข้อหกเนี่ยจะเป็น เรื่องความรู้เกี่ยวกับองค์กรนะครับ ความรู้องค์กร อ่าหนึ่งข้อแล้วนะ นะครับ อ่าข้อที่เจ็ดเรื่องอะไรก็ความรู้อง ความรู้องค์กรเหมือนเดิมนะครับ ข้อที่แปดก็ความรู้องค์กร ข้อที่เก้าก็องค์กรข้อที่สิบก็องค์กร สิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็น อ่าถ้าอันนี้จะอยู่ในเรื่องของ อืม มาตรฐานนะ อ่ะอยู่เรื่องของมาตรฐานนะครับ มาตรฐาน อ่าข้อสิบสองฟิว อ่าในผมจะอยู่ในในอันเดียวกันกับตัวไดโอดเลย อุปกรณ์ป้องกันกันนะครับ ข้อที่สิบสี่อันนี้หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลง สิบห้า มิเตอร์ อ่า เอาไว้เรื่องไหนดีมิเตอร์ เอาอื่นๆก็แล้วกันนะครับ สูตร อันเนี้ยพื้นฐานนะ ความรู้พื้นฐานนะครับ วันสถาปนาก็องค์กร อ่า สิบแปด กดมือขวา อ่ะ ผมจะเอาไว้ใส่ไอตัวพื้นฐานนี้นะครับ ตัวพื้นฐานดีกว่า มิเตอร์ อันเนี้ยมาตรฐานเนาะ มาตรฐาน อ่า การไฟฟ้า อันเนี้ย องค์กรนะครับ คาปาซิเตอร์ อ่า อุปกรณ์ การแปลงแรงดันนะครับ อันนี้ผมจะเอา อ่ะ เอาความรู้พื้นฐานแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเขียนสรุปให้ดูนะทีนี้นะครับ อ่า เอาตรงไหนดี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หาพื้นที่ก่อน หาพื้นที่เยอะๆก่อน อืม อ่ะ เอาตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับ ผมลบ ผมขอลบนะ อ่า ขอลบตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า ลบก่อน ลบก่อน โอเค นะครับ อ่ะ มันจะมีหนึ่งละ หม้อแปลง อ่ะ มอเตอร์ นะครับ เครื่องวัด อะไรอีก ความรู้พื้นฐาน อืม ความรู้พื้นฐาน แล้วก็ความรู้องค์กรนะครับ ความรู้ อ่ะ กฟผ.แล้วกัน นะ แล้วก็มาตรฐาน แล้วก็อื่นๆเนาะ อื่นๆ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าแบบเนี้ยนะ หม้อแปลงเนี่ยจะเป็นหนึ่ง หนึ่งข้อ มอเตอร์ หนึ่งข้อ เครื่องวัดสอง ความรู้พื้นฐานเนี่ย ห้าข้อ อ่า กฟผ.เนี่ย เจ็ดข้อ นะครับ มาตรฐานเนี่ย สอง แล้วก็อื่นๆอีก อ่า อื่นๆอีกห้า นะครับ เป็น <coughs> เท่าไหร่ละ <coughs> นะครับ อ่า อันนี้เป็น เป็นลักษณะข้อสอบบรรยายนะ นะ ตัว ตัวคำนวณเนี่ยผมจะ จะแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ นะ เราก็ดูว่าเนี่ย ข้อสอบที่เขาออกแต่ละครั้งแต่ละปีนะครับ เรื่องหลักๆ นะ เรา เราเอามาเฉลี่ยแบบเนี้ย เรา ทีนี้มันมีประโยชน์แบบอะไร เมื่อเรานำพาทำแบบนี้แล้วนะครับ มันจะมีประโยชน์ตรงที่ เราจะเก่งอ่าเขาเราเก่งเก่งได้ถูกเรื่องไหมนี่เหมือนที่ผมบอกไปว่าเนี่ยตัวหม้อแปลงหลักๆเลยมาแน่นอนมอเตอร์เนี่ยนะครับ อ่า มาตรฐานเห็นไหมนะครับ อ่าส่วนเรื่องพวกนี้เห็นไหมนะครับ อ่ามันก็มานะครับ ความรู้พื้นฐานเนี่ย อื่นๆเนี่ยนะครับแต่เรื่องหลักๆที่บอกให้เก่งเนี่ยยังไงคือคือเขาออกยังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับให้เก่งเรื่องพวกนี้ไว้นะครับ <coughs> ส่วนความรู้กฟผยังไงก็ออกแน่นอนเพราะว่ามันเป็นข้อสอบขององค์กรเขาใช่ไหมนะครับ ทีนี้ เฉลี่ยนะเฉลี่ย อ่า เฉลี่ยเนี่ยข้อสอบ มีอยู่ร้อยข้อเนี่ยนะครับ ร้อยข้อเนี่ย หนึ่งถึงห้าสิบเนี่ยคือ อ่าแน่นอนแหละของ อ่าองค์กรนะครับ องค์กรแล้วก็พวกมี ชาวปัญญาวันนั้นเนี่ยชาวปัญญา ชาวปัญญา อ่าคอม แล้วก็อังกฤษเนี่ย คืออยู่ใน ข้อที่ หนึ่งถึงห้าสิบนะครับหนึ่งถึงห้าสิบ นะ ก็เฉลี่ยประมาณ อ่าอันนี้สิบนะครับถ้าถ้าปี ครั้งล่าสุดนี่นะ องค์กรเนี่ยสิบ สิบข้อชาวปัญญาอยู่ประมาณน่าจะสิบนะครับ คอมเนี่ยจะเยอะหน่อยเกือบยี่สิบ นะครับอังกฤษนี่สิบ เรามองเห็นอะไรไหมทีนี้ บางคนนะครับไม่ถนัดอังกฤษเลย อ่าเหมือนผมเนี่ยผมก็ไม่ถนัดอังกฤษแต่วิธีการเก็งข้อสอบของผมนี่คือ บอกไปเหมือนผมบอกในในกลุ่มกลุ่มคอร์สติวแล้วว่าทุกข้อมีหนึ่งคะแนนเท่ากันนะครับเราไม่จำเป็นต้องต้องไปเก็งเรื่องเรื่องที่เราไม่ถนัด เรามาเก็บในเรื่องที่เราถนัดนะครับแล้วก็นะมาลองนับดูว่าเราผ่านเกณฑ์ไหมนะครับเหมือนเนี่ยอังกฤษสิบข้อเราไม่ถนัด เราก็อย่าเพิ่งไปเก็งมันนะครับเรามาเก็งพวกคอมเนี่ยที่มันอ่านแล้วจำอ่านเป็นความจำนะครับ เนี่ย คอมกับองค์กรเนี่ยพวกเนี้ยอ่านและจำเนี่ยเห็นไหมมันก็ไปละสามสิบข้อ นะ นะครับมันก็เนี่ย หนึ่งถึงห้าสิบเราได้เกือบสามสิบ เนี่ยสามสิบข้อเนี่ยเราก็ได้เกินครึ่งแล้วใช่ไหม ครึ่งของหนึ่งถึงห้าสิบนี่นะนะครับส่วนที่เหลือนะครับชาวปัญญามันก็มีข้อง่ายข้อยากอ่าเราก็ตีตีเป็นคะแนนเสริมไปได้ อ่าอย่างอ่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ผ่านครึ่งแล้วผ่านครึ่งถึงถึงห้าสิบแล้ว นะครับเนี่ยวิธีเก็งส่วนที่เหลือ อ่าห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับเป็นข้อสอบช่างพวกเนี้ย ข้อสอบช่างเนี่ยก็เหมือนที่ผมเอามาเอามาขึ้น ทำสถิติให้ดูว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเขาออกอะไรบ้างนะครับ เช่นมอเตอร์หม้อหม้อแปลง อันเนี้ยมาตรฐานแบบเนี้ยนะครับ ความรู้พื้นฐานแบบเนี้ยนะ แล้วก็ไปเก็งเอาเรื่องพวกนี้นะครับ ถามว่าคำนวณออกเยอะไหมมันมันก็ไม่ไม่เยอะนะครับ แต่เราก็ไม่ควรทิ้งนะ เรื่องไหนที่เราคำนวณง่ายๆแบบเนี้ยนะครับ เราเราก็ ลองลองทำโจทย์บ่อยๆดูมันก็ได้เองนะครับ อันนี้คือเทคนิคนะคือเทคนิคเอาเอามาแชร์กันนะครับ ว่าวิธีการเตรียมสอบเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเป็น เรียนจบ พี สี่จุดศูนย์ศูนย์ มาไม่จำเป็นนะครับ แค่อ่านหนังสือให้ถูกทางเนี่ย ยังไงเราก็ มีโอกาสผ่าน เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเชื่ออย่างนั้นนะนะครับ เพราะว่า ลักษณะผมผมก็เคยเตรียมสอบมาก่อนนะครับ วิชาอะไรที่ผมไม่ได้ผมก็ทำแบบนี้แหละ อ่านเพื่อเป็นคะแนนเสริมเราเฉยๆนะครับ เอาอย่าง หลักๆเลยนะจำไว้เอาให้ถูกแนว เอาให้ถูกแนว อย่าลืมนะว่าเราสอบช่างนะครับ สอบช่างนะครับ ข้อสอบมันก็ต้องเป็นช่างอยู่แล้ว นะครับ บางคนไปอ่านของกวเขาที่เขาสอบวิศวกรอะไรกันเนี่ย มันจะลึกลึกเกินทำให้เราท้อไงครับทำให้เราท้อเรา พอเราทำไม่ได้แล้วก็ท้อ ซึ่งมันไม่ไม่ใช่แนวของเราเรา ถามว่าดูได้ไหมดูได้นะครับ แต่มันมันไม่ถูกแนวแหละมันก็เสียเวลาเปล่านะครับ ฉะนั้น เหมือนผมบอกพี่ๆในคอร์สเนี่ยว่าเอาให้ถูกทางนะครับ เอาให้ถูกทาง อย่าลืมว่าเรากำลังสอบอะไรอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องจำได้หมดหรอกนะครับ เราสอบเพื่อเก็บคะแนนนะครับ ไม่ได้สอบเรียนตอนปวช ปวส สอบเพื่อเอาเกรดสีไม่ใช่นะครับ เราสอบเพื่อแค่ผ่าน แค่ผ่านเราก็ ติดแล้วนะครับ ส่วนส่วนความรู้อยากเราอยากหาเพิ่มเติมเราก็ไปเรียนรู้เอาไม่ผิดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ เอามาเฉลยแล้วก็บอกเทคนิคการอ่านหนังสือด้วยนะครับ นะ โอเคนะครับ อ่ะอีกเรื่องนึงพวกนี้นะครับมัน มีมีหนังสือในในในเพจของผมนะใครใครอยากเพิ่มเติมนะครับอยู่ในเพจ อ่าในช่างไฟฟ้านะครับในช่าง ไฟฟ้า บาย ช่างวุฒินะครับ อ่า อันนี้เป็นข้อสอบช่างนะครับที่ ที่ที่มี ให้ให้ อ่า ให้เรียนรู้กันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับหากผิดพลาดตรงไหนนะสามารถ ถามนะถามเพื่อแชร์ความรู้กันได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ